เนี่ย แล้วแล้ว
ครับ เนาะ มีแต่ผู้เสียงดีๆตัวนี้ ครับผ่านไปเนาะนักร้องสาวของเฮาหมอลำสาวของเฮาเนาะครับเนาะ
นะคะขอบคุณหลายๆพี่น้อง
เป็นจังไดเนาะ FC ของเฮาครับ
ค่ะ โอ้ นางรุ่นบักคักเนี่ยพี่น้องบ่ธรรมดา
มันเป็นอย่างแม่ <laughs> เป็นจังใด
นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หลายอย่าง
หลายอย่าง
ครับผม
มื้อนี้เฮาเศร้าว่าเฮาสิออกมาประมาณใดเพราะว่าอันไหนก็ไม่เบิดมื้อนี้พี่น้องมื้อแรกเนาะ
เฮาเศร้าเลย ครับผม จับจูดเลยเบอร์แรก
แม่นจะบ่ว่าสิเป็นทางดนตรีก็ไม่
แมนครับ
น้องเฮาบอกก็บ่ได้ร้องใส่อันดนตรีนี่จักเทียนะคะถือว่าใหม่ก็ใหม่มาพ้อกันมื้อนี้มีแต่แนวใหม่ๆพี่น้องเอามื้ออื่นเฮาบ่สิฮู้ทางแล้วล่ะว่ามื้ออื่นเฮาสิเป็นหยังแหน่
ครับผม
มื้ออื่นมันสิมีหยังมาโชว์พี่โชว์น้องให้พี่น้องเบิ่งมีเอกลักษณ์หมอลำเพลินบ่โน่นนี่นั่นบ่มื้อนี้เอามาให้น้องๆได้เฮามาให้น้องๆได้ร่วมตัวกันเพื่อเตรียมความพร้อมมื้อนี้มื้อแรกพี่น้องโชว์เสียงให้พี่น้องแล้วก็มารายงานตัวให้พี่น้องได้รู้จักนะคะขอกำลังใจกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมนั่นล่ะขอบคุณมาลัยออนไลน์ให้น้องๆแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดมาลัยได้บ่ได้เฮ็ดบ่ทันเพราะว่าพี่น้องเพิ่นโอนเข้ามา
แม่นครับ เพราะมื้อนี้เฮาแบบ
นะคะเอาเพิ่นโอนเข้ามาก็ต่อยอดไปมื้ออื่นพุ่นล่ะ
ลอง ลองซาว
ต่อยอดไปมื้ออื่นเด้อนะคะสำหรับแฟนคลับที่น่าฮักสุผู้สุคนโอนมาให้น้องๆเฮาคนละเล็กละน้อยเนาะกำลังใจสำคัญที่สุดพี่น้อง
ครับผมจาก FC ของเฮาเนาะครับเนาะ จังไหนก็ฝากไว้น้ำเด้อครับเด้อเพชรลำเพลินกับลูกๆหลานๆนะครับเนาะ เป็นกำลังใจนะครับเนาะบ่ว่าที่ต่างประเทศในประเทศ
แม่นค่ะ
ทุกไลค์ทุกแชร์ เป็นหนึ่งกำลังใจของทีมงาน
ใช่
นะคะ
ทุกไลค์ทุกแชร์มีความหมาย
แม่นค่ะ
หนึ่งกำลังใจมีความหมายที่สุดสำหรับหมู่เฮาพี่น้องเฮาแล้วก็บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงยิ่งเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ของทีมงานเฮาพี่น้อง
แม่น
นะคะ ซอย
ครับผมต้องขอบ
ซอยย่องซอยย่อซอยสู้ซอยสนับสนุนนะคะปักหลักไว้แล้วปักหมุดไว้แล้ว
ปักหมุดได้แม่ว่าเป็นปักหลักได้แม่
ปักหลักบ่
ว่ามันสิมาแบ่งที่ดินกันเด้
โอ้ คือสิเอาใหญ่เด็ปักหลักเลยว่าติ
ปักหมุดแม่ปักหมุด
ขอโทษขออภัย ใช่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 นะคะเอาบัดที่นี่น้องๆนางเอกของเฮา
ครับผม แนะนำตัวไปเมื่อกี้
แนะนำหรือบ่
แนะนำตัวแล้วค่ะรอบหนึ่ง
เนี่ย
แนะนำแล้วรอบหนึ่งนะคะ
แนะนำไปแล้วเนาะ
มีน้องน้ำมีน้องใบเตยนะคะแล้วก็น้องหนูบนค่ะโอ้มีแต่น่ารักทั้งนั้นเลยสำหรับฝ่ายนางเอกของเฮานะคะ
ครับ จังไหนก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วไว้นะครับเนาะและขอบคุณด้วยเสี่ยเลิศของเรานะครับ
เอา
5,000 บาท
สวดสวด
ขอบคุณค่ะ
สวดสวด
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณขอบคุณเสียมากครับ
นี่ขนาดมาประท่านได้เบิร์ดได้ค่ะคุณพ่อนางเอกยังเหลือหลายอยู่เลยค่ะเนาะแม่เนาะ
มื้ออื่นนางเอกของสิมาหลายคนอยู่
ทยอยมากค่ะ
ทยอยมานะคะวันนี้วันแรกเข้ามาเท่าที่น้องๆเข้าร่วมตัวกันมื้อนี้ทยอยมาเป็นบางคนนะคะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ก็จะตามมาเรื่อยๆนะคะ
ครับผม และก็ฝากไปยัง FC ที่บ่ท่านซื้อบัตรจองตั๋วนะครับฝ่าวเลยครับฝ่าวเลยครับเด้อเดี๋ยวบ่ทันเด้เดี๋ยวตกรถเด้
ค่ะ นะคะน้องๆของเฮา มีนางเอกใหญ่ได้บาดนี้
นางเอกใหญ่แมนแมนแมน
นางเอกใหญ่สิมาพ้อพี่พ้อน้อง
ใหญ่ส่ำใดล่ะ
นางเอกโอ้ใหญ่ มีแต่แนวใหญ่ๆ เสียงแฮงใหญ่แฮงเสียงใหญ่แฮง
คือเป็นตาอยากเห็นแท้ ว่า
ใหญ่ส่ำใดอยากเห็นแล้วได้เดี๋ยวนี้แม่
อยากเห็นได้บ่นี่
โอ้ยบ่ธรรมดาแล้วอยากเห็นแล้วแม่นบ่
อยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้วพี่น้องอยากเห็นแล้ว
อยากเห็นอยากเห็น พี่น้อง FC ก็อยากเห็นแม่นบ่ครับ
อาโดนแล้วว่าซั่นว่า
เอาจังซี่นางเอกเฮาอย่าฟ้าวเข้าไปใส่อยู่นำกันนี่ล่ะ
ค่ะ
อยู่เป็นหมู่นางเอกใหญ่แม่นบ่
อยู่เป็นหมู่นางเอกใหญ่
ครับ
เอาพี่น้องเฮาพบกันการเสียเวลาพอกับนางเอกใหญ่นางเอกสาวบ้านนาดาราธัญ
สวยๆ
พร
สวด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 
จังหวัดนะคะ
ใหญ่สมซื่ออีหลีตัวนี้
สวัสดีค่ะ
คนน่ะพี่น้องโอ้
ดาราธัญพรพี่น้องเพชรลำเพลิน
ย
บูเสียงก็ใหญ่
สุดยอดอีหลีนะคะมีแต่แนวใหญ่ๆบ่แม่นเด้
ค่ะ
เสียงเสียงเสียง
เสียงไงกระเป๋าเงินบ่ท่านไหนไง
โอ้ยคักเนาะนี่ล่ะพี่น้อง
เออค่ะ
สดสดอีหลี หน้าสดสดอีหลีอีหลอแต่ว่ามื้อนั้นสิงามเด้บัดนี้
อัน แม่นบ่
มื้อนั้นสิงามพี่น้อง
เอามื้อนี้บ่งามติ
สังเกตไว้ดีๆมื้อนี้ใส่ได้ซื่อๆบ่ทันได้งามเด้
12รับรองงามนะคะ
12รับรองงาม
งามปลาลำปลาเหลืองามกโม
เขาคู่เขาค่ายแล้วเขาอ่อย่อคู่แล้วเพิ่นว่าโอ้ยบ่ธรรมดาเด้มื้อนั้นดาราสิเป็นผู้จังไดพี่น้องค่อยติดตามมื้อนี้เอาเสียวผลงานหยังมาฝากพี่น้องก่อน
ครับผม
ค่ะ
มาขอกำลังใจพี่น้องเนาะ
มีหยังมาฝากมาตอน FC ของเฮาเอา
อ่ะ เป็นสาวอุดรก็สิร้องเพลงเกี่ยวกับเมืองอุดรเนาะเกี่ยวกับหมอลำนี่แหละมาเบิ่งหมอลำนะคะมาเบิ่งหมอลำเพชรลำเพลินนี่ล่ะเพชรลำเพลินคันเว้าเร็วมันสิหลงมันสิเป็นอ่า นะคะผลงานก่อนลำสาวอุดรเอิ้นหาแฟนนะคะ ฟ้อนน้ำกัน
คือเป็นตะมวนแท้
กำมวนละเนาะ
ตั้งแต่สตาร์ทแล้วตัวนี้ โอ้ยเสียงก็เป็นตะมวน
ลองซอยกันนะคะ
เอาพี่น้องนะคะเป็นกำลังใจให้ดาราธัญพรเฮาพี่น้องเฮา
สาวอุดรยืนคอยอาย ไปอยู่สายนอคุณ พี่ ประกาศหาบนเวที ว่ามีคนคอยหาอาย ไปใส่แล้วบ่ตาวมา
เอาให้แม่นะ
บ่ตาวมา โอ้ย คุณพี่เอ๋ย ฝากไปในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องนะคะเพชรลำเพลินดาราธัญพรค่ะ สาวอุดรเอินหาแฟน ขอบคุณค่ะ ได้ยินเสียงแจ้งเตือนเลยเปิดอ่าน ข้อความสั้นๆ ว่าอยู่ไส จากคนรักคนที่เราเคยไว้ใจ ไปเที่ยวงานไหมขอนแก่นกับอ้ายบ่ รีบแต่งตัวฉีดน้ำหอมลงนิดหน่อย กลัวพี่คอยเฝ้าจนแรงแต่งทรงโต สวมเสื้อดำใส่กางเกงยีนสีส้ม สองตาคมมองละไม้คล้ายดารา พอออกมาอ้ายยังพาไปเดินเล่น ลมพัดเย็นบรรยากาศดูเงียบเหงา อ้ายจับมือหอมกอดน้องเบาๆ ก่อนสองเราจะเข้าไปเที่ยวงาน ขอบคุณพี่ลูกจากเยอรมันด้วยนะคะ ออกจากบ้านนำกันแต่หัวค่ำ ออกจากบ้านนำกันแต่หัวค่ำ ไปฟังลำกับอ้าย กับอ้ายพี่ชายได้ทักหา บอกน้องว่าสิไปเที่ยวงานไหม น้องก็เลยวางใจไปนำคนละโก ตี 2 ถ้วนอ้ายก็ชวนออกไปเที่ยว ตี 2 ถ้วนอ้ายก็ชวนออกไปเที่ยว เที่ยวฟังคนฟังพี่ ฟังพี่ใจน้องเริ่มสั่นไหว ตัดใจได้ก็เลยลวงไปซะ เกือบบ่ได้กลับมา นั่งฟังลำนำอ้าย คิดมากไปจนใจน้องแทบบ้า ใสบอกว่าสิฮักน้องมากกว่าใคร นั่งฟังลำอยู่สายตาอ้ายเปลี่ยนไป พอคนใหม่ลืมคนเก่าไปเบากัน คิดขึ้นมาน้ำตามันคลอเบ้า บอกให้เรานั่งรอพี่อยู่นี่นา จนรุ่งสางหมอลำเขาเต้ยเตยลา บอกกลับมาหาน้องคนนั่งคอย ปล่อยถิ่มไว้ไปกับไผน้องคุณพี่ ปล่อยถิ่มไว้ไปกับไผน้องคุณพี่ เพื่อเขาทั้งคนพี่ คนพี่แต่ตี 2 คุณผ่านมา แทบสิบ้ายังอ้ายบอกมาฮักหลาย นี่บอกคำลวงใจ สั่งมาหลายคำตม สมใจแล้วก็บินไปจากทาง สมใจแล้วก็บินไปจากทาง ไปแต่น้ำถิ่มไว้ ถิ่มไว้จนใจเสิร์ชละมันน้อย แลกแบงค์ร้อยแต่ติดพระเอกหมอลำประกาศนำหาแฟน สาวอุดรอยู่ทางพี่ ข้างเวที ลำโพงสา จบลงไป